สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING วันนี้เราจะมาพูดถึงรถหุ้มเกราะรบที่ชื่อว่า M2 Bradley ฉบับปี 2026 ราคาสเปคความสามารถต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ M2 Bradley เป็นยนตรกรรมทางทหารสหรัฐอเมริกาชนิด Infantry Fighting Vehicle หรือ IFV ที่ออกแบบมาเพื่อเคลื่อนที่เร็ว มีการป้องกันสูงพร้อมอาวุธหนักเบาครบเครื่องใช้ลูกเรือ 3 คนคือผู้บังคับบัญชาผู้ยิงปืนและคนขับและสามารถบรรทุกทหารรบเดินเท้าเพิ่มได้อีก 6 คนเครื่องยนต์เป็นดีเซลคัมมิง VTA 903 ที่กำลังประมาณ 500-600 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสปีดเดินทางบนถนนสูงสุดถึงประมาณ 66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและระยะทางเดินทางได้ราว 480 กิโลเมตรเมื่อถังน้ำมันเต็มระบบกันสะเทือนใช้ torsion bar มีล้อถนนและเครื่องส่งกำลังแบบ hydromechanical ที่ช่วยให้การเคลื่อนที่บนภูมิประเทศต่างๆมีความคล่องตัวดีตัวรถมีมิติประมาณความยาวโดยรวม 6.45 เมตร ความกว้างประมาณ 3.2 เมตร ความสูงประมาณ 2.97 เมตร น้ำหนักขณะรบ Combat Loaded ประมาณ 25-28 ตันขึ้นกับอุปกรณ์เสริมและรุ่นย่อยต่างๆ เรื่องการป้องกันตัวรถใช้เกราะอลูมิเนียมเคลือบลามิเนตที่สามารถกันลูกกระสุนปืนเล็กและเศษกระสุนได้โดยรอบ และมีการเสริมเกราะชุดเสริมในบางรุ่นเพื่อเพิ่มป้องกันกระสุนหนักหรือการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถัง อาวุธหลักคือปืนลูกโม่แบบสายโซ่บัตมาสเตอร์ M242 ขนาด 25 มิลลิเมตร พร้อมกระสุนพร้อมยิงราว 300 นัด และเก็บไว้สำรองอีก 600 นัด และมีจรวดต่อต้านรถถัง BGM 71 TOW ซึ่งสามารถยิงได้หลายลูกพร้อมปืนกลเคียงข้างขนาด 7.62 มิลลิเมตร สำหรับยิงรองลงไป ในส่วนของราคาข้อมูลที่เป็นทางการอ้างอิงเก่าๆระบุว่าเมื่อปี 1998 หนึ่งหน่วยของ M2 Bradley มีราคาประมาณ 3,166,000 ดอลลาร์อเมริกา ถ้าเทียบค่าเงินในปัจจุบันราคาน่าจะสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัว เนื่องจากต้นทุนวัสดุค่าแรงและเทคโนโลยีที่อัปเกรดเข้ามาแต่ยังไม่มีข้อมูลเฉพาะที่ยืนยันเอาไว้ว่า 2026 M2 Bradley รุ่นใหม่สุดมีราคาเท่าไหร่ในตลาดปัจจุบันอย่างเป็นทางการ ซึ่งถ้าประเมินคร่าวๆ โดยอิงจากการสั่งผลิตปรับปรุงของสาย M2A4 หรือ M7A4 พบว่าสัญญาบางส่วนระบุวงเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์สำหรับหลายคัน รวมถึงค่าอัปเกรดระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ตรวจการวิทยุและระบบควบคุมต่างๆ ถ้าให้คาดการราคาต่อหน่วยของรุ่นอัปเกรดใหม่อาจอยู่ที่ประมาณ 4-6 ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่าขึ้นกับเงื่อนไขการสั่งผลิตขนาดการผลิตอุปกรณ์เสริมและการขนส่ง M2 Bradley ยังได้รับการปรับแต่งในหลายเวอร์ชัน เช่น M2A2 M2A3 M2A4 ซึ่งแต่ละรุ่นมีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ ยกระดับกำลังเครื่องยนต์หรือเพิ่มเกราะ ปรับปรุงด้านการมองเห็นในเวลากลางคืน และระบบเฝ้าระวังต่างๆ สรุปแล้ว M2 Bradley 2026 เป็นตัวแทนของรถยนต์รบที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการต่อสู้ที่ครบทั้งป้องกัน ยิงเคลื่อนที่และสนับสนุนทหารเดินเท้า ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบยุทโธปกรณ์ทางทหาร หรืออยากรู้ว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแค่ไหน รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจมาก ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ